ผิดคิวครับ ผิดคิว โอ้ย ยังอึดใจเดียวเท่านั้นนะ เจ้าลงมาหยัง ลงมาเฮ็ดอีหยัง โอ้ย ครับ นกป่ามาจับนี่นะเนี่ย นกต่อครับนี่ ผิดคิวจ่อยเนี่ย เจอริวตันบ่เจ้าอะ ลายคือหนาดีแท้ ของนกต่ออีก โอ้ย เสียหายเลย นี่ครับ นกป่ามาจับนี่แล้ว ถืกบ่วงก่อนติล่ะครับ